ข้างร้านอย่างนี้เลยแต่เพียงไม่มีราคาถ้าเกิดราคา เอาวันนี้เราก็อยู่ที่ชินจูกุคาบุกิโจนะครับวันนี้เราก็จะพาคุณนายแม่มากินสิ่งที่นายแม่ปรารถนาทวินหานั่นคืออะไรก็คือนี่นี่เองเป็นข้าวร้าน ซูชิด้งนั่นเองคุณนายแม่ปรารถนาทวินหาอย่างมาก เราก็ให้นางคัดเลือกไปก่อนว่านางจะกินอะไรดี เมนูในร้านก็จะมาอยู่ข้างๆร้านอย่างนี้เลยแต่เพียงไม่มีราคาถ้าเกิดราคาคือไปดูในร้าน เราเข้าไปดูในร้านกันถ้าใครมาไม่ถูกนะก็เลยนี่เห็นไหมตึกก๊อตซิลล่าใช่ไหมตึกก๊อตซิลลามาปุ๊บ ก็จะมีซอยอันแรกซอยอันแรกก็คืออยู่หัวมุมเลยนี่ตึกร้านนี้เลย ร้านก็จะเป็นแบบนี้เข้าไปข้างในเลยเข้าไปข้างใน อันนี้ก็เป็นเมนูของร้านนะครับ ถ้าเกิดสมมติใครอยากจะสั่งก็สั่งตามนี้ได้เลยราคาก็ตามนี้นี่ก็จะเป็นตามนี้มีใครดูว่า อันนี้ราคาเท่าไหร่อันนี้ราคาเท่าไหร่ก็ตามในเมนูนี่เลยนี่ ส่วนถ้าเกิดสมมติในเมนูเนี้ยมีของที่เราแบบเราอยากจะกินอันนี้ผสมอันเนี้ยเราก็สั่งแบบนี้ได้ อย่างเช่นวิธีสั่งนะเขาจะให้เลือกแบบเป็นอย่างเดียวหรือว่า2อย่างหรือว่า3อย่างหรือ4อย่างนะครับถ้าเกิด ราคาในเนี้ยก็จะมีบรรทัดแรกจะเป็น1อย่าง2อย่าง3อย่างสมมติว่าเราต้องการจะสั่งถ้วยหนึ่ง3หน้าเนี่ย ถ้วยหนึ่ง3หน้าเนี่ยเราก็ดูราคาที่เป็น3หน้าสมมติต้องการสั่ง อูนิสั่งไข่ปลาแล้วก็สั่งอันนี้ใช่ไหม3อันแล้วก็เอาราคานี้บวกอันนี้และบวกอันนี้ แต่ก็สมมติต้องการจะกิน
ไม่ใช่ว่าสามอย่างนี้
ไม่ใช่ถ้าเกิดสมมติเราต้องการจะกินแบบว่าทั้งจานมีอูนิอย่างเดียวเนี่ยก็คือราคา 4,380 เลย แต่ถ้าเราต้องการจะกินแบบ2อย่างสมมติเราต้องการจะสั่งมากุโระด้วยแซลมอนด้วยแล้วก็ดูราคา2อย่างก็คือ560ตรงนี้ บวกกับ480อันนี้อันนี้คือเป็นวิธีการสั่งของเขา ของคุณนายแม่ก็มาแล้วนะจ๊ะของคุณนายแม่ก็จะเป็นนี้เลยเป็น อูนินะแล้วก็จะเป็นไข่ปลาแซลมอนแล้วก็เป็นปลาหมึก ส่วนของบิวซังก็จะเป็นนี่เป็น
睇翻中間嘢咯。
อะไรนะเป็น
我就行。
แซลมอนย่างแล้วก็เป็นปลาแซลมอนแล้วก็เป็น โฮตาเตะนั่นเอง
ไม่กินแล้วนะ
กินไปเลย
好啊好啊
แล้วอันนี้คุณนายแม่ก็เอา
喺邊個位嚟㗎？
วาซาบิใส่บีบใส่กลมๆเหมือนก้อนคลี่
哦。
เป็นไงบ้างจ๊ะไม่ได้กินมานาน รสชาติเป็นไงบ้าง
สมใจให้อดอยากมา3 เดือน
แค่3 เดือนเท่านั้น
แค่3 เดือน
คุณนายแม่จากญี่ปุ่นไปแค่3 เดือนเท่านั้นชีเหมือนกับว่าจากไปเป็นปี
เออแล้ว10 ปี
กินซิ อร่อยไหมนั่นน่ะ บิวซังก็จะกินของบิวซังบ้างแล้วนี่อันนี้คือเป็นปลาแซลมอนแซลมอนนะจ๊ะนี่แซลมอนนะ รสมากๆรสชาติจริงๆ
เขาเป็นอย่างนั้น
แล้วคุณนายแม่คือแบบว่าคลุกในนี้แล้วคุณนายแม่เอาเทใส่เลยจ้าเป็นไงจ้า นางเหมือนเมื่อกี้กินไปปุ๊บนางทำท่าแบบจับกระหมับจับอะไรเหมือนคนกุ้มใจคุณนายแม่เป็นอะไรคุณนายแม่กุ้มใจอะไร กุ้มใจกินวาซาบิจนแบบว่าโล่งจมูก อ่ะน้ำหูน้ำมูกไหลนะอ่ะดูนางกิน นางกินอย่างอร่อยอร่อย อันเลิศ ดูร้านนี้นะถ้าเกิดสมมติใครไม่สะใจวาซาบินะเขาให้แบบเป็นหลอดอย่างนี้เลย อันนี้ก็ค่าเสียหาย2คนกับคุณนายแม่ อ่ะเป็นยังไงกินอิ่มออกมาแล้วอิ่มไหมอ่ะ
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่มนายแม่ไม่อิ่มอยู่ใช่ไหมต้องไปหาอะไรลองท้องใหม่อีก แล้วทำไมหน้าบิวสั่งตามอย่างนี้ล่ะ
อยากกินเอ้ไอะไรแพนเค้กที่เบียร์ว่าอร่อยอร่อย
อยากกินแพนเค้กนะ
อะไรนะอะไรนะ
ฟลิปเปอร์หรือไม่ก็
ที่เบียร์บอกว่า อันนี้อร่อย
อร่อยทุกอย่างอะไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยในญี่ปุ่นไม่มีอะไรไม่อร่อยจริงๆ ไปหาอะไรกินกันต่อ